สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 224 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าราคานะพี่หลักร้อยเท่านั้นครับพี่ ราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆนะพี่เนาะวันนี้พระเยอะพอสมควรเลย ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายมานะครับพี่เนาะใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะ add ไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่วันนี้ต้องขออภัยเสียงแหบเสียงแห้งนิดนึงนะพี่เนาะเพิ่งหายป่วยอัดยาจนหายป่วย ได้กำลังใจจากพี่ๆด้วยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะพี่เนาะที่เข้ามาอุดหนุนที่เข้ามารับชมแล้วก็ยังเข้ามา เป็นห่วงเป็นใยน้องเนาะพี่เนาะสอบถามอาการถามว่ากินน้ำกินข้าวกินยาแล้วหรือยังต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับพี่เอาวันนี้ครับพี่มีพระประมาณนี้เลยพี่พระเยอะนะเช้าๆวันอังคารแบบนี้พระเยอะเลยทีเดียวครับพี่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่จนเกินไปน้องกระชับเวลาให้แต่ถ้า น้องไปไวเกินไปพี่ๆครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยยินดีให้บริการครับพี่ขอแค่พี่ทักทายมาเสียงน้องจะดีขึ้นทันทีนะพี่เนาะลองดูนะพี่เนาะแบบนี้เอาเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเริ่มต้นรายการแรกของวันอังคารแบบนี้เช้าๆแบบนี้เอาเป็นนี่ไปก่อนเลยพี่นี่เลย เป็นเหรียญ มาเริ่มต้นที่เหรียญหล่อครับพี่เหรียญหล่อโบราณหล่อเก่าๆหลวงพ่อเอมครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อเอมนะพี่เนาะหลังพระลีลาแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อหาเก่าๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามจริงๆพี่ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชแบบนี้หลวงพ่อเอมสวยงามจริงๆพี่พระหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้คลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูตะเข็บหล่อแบบนี้สวยงามครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเอามาแบ่งปันไม่แพงเนื้อหาโลหะเก่าๆดีอย่างนี้นะพี่เนาะเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่เอา300 บาท เปิดประเดิมรายการแรกที่เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเอมโอ้โหเอามาเปิดประเดิมครับพี่รายการแรกเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ราคารายการแรกจี๊ดจ๊าดแล้วพี่ๆลองดูโอ้โหว่าจะมีมันกว่านี้ไหมเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ติดตามกันดูเนาะพี่เนาะแบบนี้รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อห้าเหลี่ยม ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ครับพี่สวยงามจริงๆพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆห้าเหลี่ยมมีหูในตัวแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เหรียญหล่อเก่าๆด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูครับนี่เลยท้าวเวสสุวรรณนะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อโบราณแล้วพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีต้นตำรับพระหล่อจากวัดสุทัศน์พี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อหาแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่โดนใจไหมครับพี่อย่างนี้สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้เลยสวยงามคลาสสิกดีพี่นี่หลังรอยจานแบบนี้นะพี่เนาะหลังมีรอยจานแบบนี้สวยดีจริงๆพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่เอา400 บาท ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ครับพี่ห้าเหลี่ยมมีหูเอา400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาโอ้โหจี๊ดจริงๆพี่บอกได้เลยจี๊ดจริงๆพระกำแพงยอดขุนพลแบบนี้สวยงามดีพี่เนื้อดินเก่าๆสวยๆดินกำแพงเพชรพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหสวยงามจริงๆพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ ดูเนื้อหาจี๊ดจ๊าด โดนใจพี่ๆหรือเปล่าครับพี่เนื้อแบบนี้เลยพี่สวยงามดีเนื้อแบบนี้โอ้โหสุดยอดของความคลาสสิกเลยพี่พระเนื้อดินเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้เลยพี่ยอดขุนพลกำแพงเพชรนะพี่เนาะหรือที่เขาเรียกว่าพระกำแพงยอดขุนพลพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูเลยพี่เนื้อดินเป็นไงพี่แบบนี้โอ้โหคลาสสิกมาก คลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับพี่แบบนี้นะถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทพระเนื้อดินนะครับพี่กำแพงยอดขุนพลนะพี่น้องเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยโอ้โห พระสมเด็จพี่ๆลองดูสมเด็จองค์นี้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆเนื้อแบบดูมวลสารสะใจจริงๆพี่เขามีปิดทองมาด้วยนะพี่เนาะเขามีปิดทองมาด้วยแบบนี้สวยงามดีพี่แล้วคลาสสิกมากได้ความคลาสสิกได้ดูเนื้อหาแบบนี้พี่ลองดูเก่าๆสวยๆที่ครับพี่เหมือนเขาลงรักปิดทองมานะพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่เนื้อหาแบบนี้เลยสวยๆนะพี่เนาะตรงนี้เขาเปิดไปนิดนึงตรงนี้เปิดไปหน่อยหนึ่งนะพี่เนาะแม่แต่ก็ยังดูน่ารักดีพี่สวยงามจริงๆพี่ดู เนื้อหาแบบนี้เลยเนื้อหาแบบนี้คลาสสิกดีพี่ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยถ้าพี่ชอบจัดไปพระสมเด็จแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท สมเด็จแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาทครับพี่ลองดูครับพี่ลองดูนะครับพี่ รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรโอ้โหวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรไม่ต้องห่วงเลยพี่ดูลงไว้ชัดเจนหลวงพ่อเพชรพิจิตรแบบนี้สวยงามดีครับพี่คล้ายๆเหรียญใบสาเกนะพี่น้องสวยงามดีเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้มีรอยตะไบเก็บน่าจะตัดช่อออกตรงนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง หล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูคล้ายๆเหมือนแบบเขาเรียกอะไรพี่ใบสาเกแล้วพี่น้องแบบนี้หล่อเก่าๆสวยๆโอ้โหดูพี่ลองดูเนื้อหาจี๊ดจ๊าดจัดจ้านดีจริงๆพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงนานๆจะเจอทีพี่นานๆจะเจอสักเหรียญหนึ่งนะพี่น้องแบบนี้หลังเรียบแบบนี้โอ้โหพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่รอยตะไบออกแบบนี้โอ้โหดูด้านหลังครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ชอบไหมครับพี่โดนใจไหมพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเอา400 บาทนานๆจะเจอทีครับพี่เอา400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่โอ้โห แก่เงินมาเชียวพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่เนาะเหรียญหล่อเก่าๆสวยๆครับพี่ออกเป็นเนื้อเงินเก่าๆเนื้อเงินยวงเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อจัดจ้านแบบนี้เก่าดีครับพี่น้องดูว่าเก่าดีนะพี่เนาะแบบนี้พี่เนี่ยเป็นเนื้อเงินเก่าอะพี่เนื้อเงินเก่าเงินพดด้วงอะไรทำนองนี้นะพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกดีโอ้โหดูพี่ดูอย่างนี้เลยพี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย2459ถ้าจำปีไม่ผิดนะพี่เนาะแบบนี้ถือว่ายังดูน่ารักดีครับพี่เงินเก่าๆนี่เลยพี่ดูสวยงามดีครับพี่ดูเนี่ยครับพี่ให้ความคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่รายละเอียดอาจจะลบเลือนไปบ้างนะพี่เนาะแต่ยังคงความคลาสสิกมากๆครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่เหมือนเนื้อเงินเลยพี่แบบออกเนื้อเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไป400 บาท หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเหรียญหล่อเก่าๆออกเนื้อเงินเก่าๆแบบนี้เอา400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดโอ้โหหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ลองดูเลยสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับนี่เลยแห้งๆเก่าๆสวยงามจริงๆพี่แบบนี้โดนใจไหมครับพี่ชอบกันไหมเอ่ยแบบนี้สวยงามเนาะพี่เนาะสวยงามดีพี่นี่เลยหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้ชอบกันไหมครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยพี่อย่างนี้เอา400 บาท ปู่ทวดเนื้อว่านก็เอา400ครับพี่อันนี้ไม่ทราบที่อันนี้ไม่ทราบที่นาคปกครับพี่เป็น3องค์แบบนี้เลยพี่เขามาแบบนี้เลยชุดคอมโบเซต3องค์เป็นพระนาคปกนะพี่เนาะชินตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูเนาะสวยงามดีพี่พี่ท่านใดที่ชอบพระกุเก่าๆอย่างนี้ถ้าโดนใจหรือว่าชอบหรือว่าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ตะกั่วเก่าๆสวยๆแบบนี้คลาสสิกดีและได้มาทั้งหมด3องค์ครับกุขึ้นแบบนี้เลยพี่ดูสวยงามดีนะพี่เนาะด้านหลังแบบนี้พี่ดูโอ้โหเก่าเกิกเลยพี่อย่างนี้ลองดูนะครับพี่เก่าๆแบบนี้ชินตะกั่วเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยแบบนี้เอา300 บาทสรุปแล้วตกองค์ละ100พี่ๆลองดูแบบนี้ไม่แพงแค่ค่าเลี่ยมเอาไปเลย100แสดงว่าพระเหลือแค่องค์ละ70 บาทอย่างนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีเอาแค่300 บาทครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่หลวงพ่อทาพันเนียงแตกนะพี่เนาะมีเลี่ยมเรียบร้อยอีกเหมือนกันครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะเหรียญหล่อเก่าๆมีความคลาสสิกในตัวพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อทาพันเนียงแตกเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่หล่อเก่าๆสวยๆเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูน้องลงกล้องให้ดูพี่ๆลองดูครับ พี่ๆลองดูเลยเนื้อหาโลหะแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้โอ้โหดูพี่ดูนี่คลาสสิกดีครับพี่แบบนี้มีรอยหล่อไม่เต็มนิดนึงคลาสสิกดีเหมือนกันพี่อย่างนี้นะพี่เนาะพี่ๆชอบไหมแบบนี้ถ้าชอบจัดไปเลยสวยงามดีแล้วเอามาแบ่งปันไม่แพงหรอกพี่บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาที่แบบถูกที่สุดโอ้โหถูกที่สุดในโลกเอาลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ถือว่าอนุเคราะห์ให้น้องเป็นค่าหมอค่ายาก็ยังดีนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยพี่สวยงามดีเหรียญหล่อเก่าๆเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่ลองดูหลวงพ่อทาพเนียงแตกแบบนี้ครับพี่เอา 300 บาท หลวงพ่อทาพันยังแตกมีเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเอามาแบ่งปันจริงๆพี่ไม่แพงไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาเอาใจพี่ๆสายพระเหรียญโอ้โหอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหรียญสงน้ำเป็นอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อพรหมเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดคมชัดดีครับพี่สวยๆหลังยัน10แบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่แหมดูอย่างนี้ครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดคมชัดดีพี่ลองดูครับพี่สวยงามดีจริงๆพี่สวยงามดีจริงๆนี่เลยโอ้โหดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ผิวบ้านๆเดิมๆแบบนี้ที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำปี 2517 สวยๆครับพี่พระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูรายละเอียดคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดยังดูคมชัดดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามโอ้โหคมชัดแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยอย่างนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆแค่400 บาทอย่างนี้เอาแค่400ครับพี่โอ้อีกหนึ่งรายการผมบอกได้เลยว่ารายการนี้ไม่แพ้กันเลยพี่นั่งพานปู่ทิมรายละเอียดคมชัดสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ฉลองอายุครบ8รอบหลวงปู่ทิมปี 2518เลี่ยมเลนผมบอกได้เลยว่าแค่ค่าเลี่ยมเลนนะพี่มีแล้ว200สตาร์ทขั้นต่ำตอนนี้นะพี่มีแล้ว200นะพี่เนาะลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะลองดูครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูรายละเอียดถือว่ากำลังน่ารักนะพี่นะถือว่าพระอยู่ในเกณฑ์น่ารักดีพี่ๆลองดูครับพี่แต่ว่าเลี่ยมเลนนะพี่สมัยนี้ผมเคยเอาไปเลี่ยมเนาะ ผมเคยเอาไปเลี่ยมดูพี่อย่างเงี้ยค่าเลี่ยม200แล้วนะพี่เดี๋ยวนี้ค่าเลี่ยมเลน200แล้วเลี่ยมธรรมดาเนี่ย100 150 บาทแล้วครับพี่ลองดูแบบนี้นั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่เนาะรายละเอียดสวยงามดีคมชัดมากพี่ๆลองดูครับพี่รายละเอียดคมๆชัดๆแบบนี้หลวงปู่ทิมนั่งพานหลวงปู่ทิมนั่งพาน8รอบหลวงปู่ทิมปี2518สวยงามดีเลี่ยมเลนเรียบร้อยพี่ๆลองดูด้านหลังยังยันคมชัดดีแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ด้านหลังยังคมชัดดีอยู่แบบนี้นะพี่เนาะตัวอักขระเล็กๆก็ยังคมชัดดีครับพี่วัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะหลวงปู่ทิมแบบนี้นะถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยเอา500 บาท อย่างนี้เอา500 บาทครับพี่ค่าเลี่ยมเลน200ไปแล้วพี่สมัยนี้ค่าเลี่ยมเลนแบบนี้200ไปแล้วพี่ๆลองดูอย่างนี้เอามาแบ่งปันแค่500เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมพี่ๆบอกว่าโอ้โหชอบกันมากๆเลยครับพี่มีพี่ท่านหนึ่งตามหาอยู่นะเมื่อวันก่อนวันนี้น้องได้มาใหม่ครับพี่นี่เลยหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบนี้พี่ๆลองดูผิวแบบนี้โหดไหมพี่ผิวแบบโหดๆหิ่งๆบ้านๆแบบนี้เลยได้มาเมื่อเย็นวานนี่เองครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสวยงามจี๊ดจ๊าดจริงๆพี่ดูผิวแบบนี้พี่โอ้โหยังโหดเลยพี่ผิวแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ายังโหดเลยพี่ดูคุมแดงมาแบบนี้เลยพี่โอ้โหคุมน้ำตาลคุมแดงแบบนี้สวยงามจริงๆพี่แบบนี้พี่ๆชอบเลยครับพี่อ้วนๆล่ำๆแล้วบอกได้เลยว่าเนื้อหานี่แบบโอ้โหปึกปักสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆด้านหลังแบบนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูนี่เลยโอ้โหดู อย่างนี้พี่ๆลองดูนะพี่นะถ้าชอบจัดไปเลยพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่เนาะนี่ดูรอยตัดฉนวนใต้ฐานแบบนี้สวยงามใต้ฐานเดือดพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยเดือดผิวนี่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเข้มขลังเลยพี่องค์นี้เข้มขลังจัดๆเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีเอา600 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ครับพี่อ้วนล่ำไม่ต้องห่วงเลยพี่แล้วดูโอ้โหคุมแบบแดงแบบนี้ทั้งองค์เลยพี่สวยงามจริงๆพี่เอา600 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาพระปิดตาองค์นี้เนี่ย จะออกเป็นเนื้อสำริดแก่เงินทำนองนั้นเลยนะพี่เนาะออกเป็นเนื้อสำริดได้เลยแล้วพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่เนาะด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ด้านหลังมีรอยจาน1จุดแบบนี้คล้ายๆจานหลวงปู่สุขแต่ว่าไม่ใช่อะพี่เป็นจานตัวเดียวเหมือนกันแต่ว่าคนละตัวอักขระของหลวงปู่สุขนะพี่เนาะแต่มีการม้วนกลมๆคล้ายๆกันแต่ว่าผมดูว่าไม่ใช่เนาะไม่ใช่ตัวหลวงปู่สุขแบบนั้นพี่ไม่ใช่ตัวยันของหลวงปู่สุขแบบนั้นครับพี่อันนี้จะเป็นสำริดนะพี่น้องสำริดแก่เงินเก่าๆสวยๆอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาเก่าๆสวยงามดีแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากพี่ได้ความบ้านมาเลยพี่ได้ความบ้านมาเลยเจ้าของเก็บไว้อย่างนี้เลยพี่สวยงามดีนะพี่น้องอย่างเงี้ยน้องไม่ทราบที่นะถ้าพี่ทราบถ้าพี่ชอบจัดไปเอาแค่400 บาท พระปิดตาแบบนี้ครับพี่เป็นเนื้อสำริดเนาะพี่น้องสำริดแก่เงินแบบนี้ครับพี่ลองดูเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นอีกหนึ่งรายการที่ไม่ทราบที่ช่วงนี้ไม่ทราบที่เยอะเหมือนกันครับพี่ลองดูครับพี่เป็นพระผงใบลานแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระผงเนื้อใบลานแบบนี้ครับพี่เป็นพระพุทธข้างอุเนาะพี่เนาะแบบนี้คล้ายๆหลวงพ่อขำเลยพี่คล้ายๆหลวงพ่อขำเลยผมดูทรงว่าคล้ายๆหลวงพ่อขำนะพี่เนาะแต่ว่าหลวงพ่อขำจะเคยเป็นเหรียญหล่อนะพี่เนาะเหรียญหล่อข้างอุหลวงพ่อขำแต่เนี้ยเป็นทรงพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อขำเลยพี่แต่ว่าเป็นเนื้อผงใบลานแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะไม่รู้ว่าออกจากวัดไหนแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระผงใบลานแบบนี้นี่เลยพระพุทธข้างอุแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ไม่ทราบที่ถ้าพี่ชอบเอาไป200 บาท ถ้าพี่ชอบเอาไป200 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่โอ้โหอีกหนึ่งรายการพระกุเก่าๆสวยๆอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันพี่เนี่ยพี่คาบกุยังพอเห็นอยู่นะพี่นะคาบกุยังพอเห็นตามซอกตามมุมอยู่ครับพี่อย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เป็นพระพุทธเนี่ยพี่คล้ายๆพระพุทธชินราชนะพี่อย่างนี้นะพี่เนาะเป็นพระกุเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระกุเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยคล้ายๆพิมพ์ส่งพระพุทธชินราชนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่โอ้โหดูพี่ดูคาบกุเกาะแบบนี้เลยพี่คาบกุเกาะเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยพี่แบบนี้ถ้าชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยสวยงามดีพี่แล้วเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงบอกได้เลยว่าไม่แพงจริงๆพี่อันนี้พระกุไม่ทราบที่นะพี่เนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยเอาแค่200 บาท อย่างนี้เอา200 บาทเท่านั้นครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเพราะว่าน้องไม่ทราบที่พี่กินตับกินไตกินไส้กินพุงน้องไปเลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่เผื่อพี่ท่านใดรู้จักที่กระซิบบอกน้องด้วยนะครับเหมือนอย่างเมื่อวานพี่ๆก็ทักมาแจ้งบอกว่าเป็นที่ไหนที่ไหนบางนี้เนาะพี่เนาะขอบพระคุณพี่ๆด้วยครับพี่โอ้ย มาปิดพระน้องไปด้วยแล้วยังให้ความรู้น้องอีกด้วยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี08สวยงามดีเนื้ออัลปาก้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่เอาไปให้เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีเนาะพี่เนาะแบบนี้สวยงามจริงๆพี่พระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้เม็ดแตงเล็กๆแต่ว่าดูน่ารักน่าใช้ดีพี่เนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากพี่ผมว่าพอดีเลยเนาะสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบห้อยพระขนาดใหญ่นะพี่ผมว่าเนี่ยหลวงปู่ทวดนี่ผมว่าครบจบแล้วพี่โอ้โหสุดยอดนิรันตรายเลยเนาะพี่เนาะหลวงปู่ทวดเม็ดแตงแบบนี้เนื้ออัลปาก้านะพี่นะเอา300 บาทเม็ดแตงปี08เอา300 บาทครับพี่เนื้ออัลปาก้าผมว่ากำลังน่ารักดีพี่เอาไปเลี้ยมให้เด็กใช้ได้เลยเนาะพี่น้องแบบนี้รายการต่อมาเป็นพระปิดตาหลังแบบแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีไม่ทราบที่หรอกพี่แต่ว่าผมชอบแบบนี้คลาสสิกดีเนื้อลงรักเก่าๆสวยๆครับพี่ ลงรักเก่าๆสวยๆแดงๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เอามีปิดทองมาหน่อยหนึ่งตรงนี้สวยงามจริงๆเก่าๆคลาสสิกได้ใจเลยพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับนี่เลยพระปิดตาหลังแบบโอ้โหดูมีความคลาสสิกในตัวเลยพี่พระปิดตาหลังแบบแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าโดนใจพี่อย่าลืมจัดไปเลยเอามาแบ่งปันพี่ๆแค่300 บาท พระปิดตาเก่าๆแบบนี้เอา300 บาทครับพี่โอ้ยใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะรายการใกล้จะหมดแล้วพี่ๆลองดูแบบอันไหนที่ชอบรีบทักทายน้องมาครับพี่ไม่ต้องรอดูจนจบนะพี่เนาะโดนใจองค์ไหนรายการไหนรีบทักทายมาเลยครับพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลย หลวงพ่อแก้วเอ้ยหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับพี่ศิษย์เอกหลวงพ่อเดิมนะพี่น้องแบบนี้เหรียญหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเหรียญเสมาปี2511พี่ๆลองดูครับพี่พระครูนิสิตคุณากรหลวงพ่อกันแบบนี้ผิวเดิมๆบ้านๆพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงลมดำอันนี้ทองแดงเขาแบบผิวลมดำเขาเปิดไปพอสมควรแล้วพี่แบบนี้ถือว่าน่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะสวยๆดีครับพี่ดูโอ้โหสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับอย่างนี้เลยพี่หลวงพ่อกันโอ้โหหลังยันอักขระยังคมชัดดีครับพี่วัดเขาแก้วปีพ.ศ. 2511อย่างนี้สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆเหรียญหลวงพ่อกันแบบนี้เสมากำลังไม่ใหญ่ไม่โตเกินไปกำลังน่ารักเลยครับพี่ชื่องามด้วยนะพี่น้องหลวงพ่อกันกันไม่ดีกันสิ่งไม่ดี ไว้ให้เราเนาะพี่น้องแบบนี้เหรียญหลวงพ่อกันปี11ครับพี่เอา300 บาท เหรียญหลวงพ่อกันเอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นแหวนพี่รอดแบบนี้ครับพี่เก่าๆดีอะพี่น้องดูว่าเก่าดีนะพี่เนาะแหวนพี่รอดเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเก่าดีพี่อย่างนี้โอ้โหถ้าชอบจัดไปเลยพี่แห้งๆเก่าๆบ้านๆแบบนี้ได้มาแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีพอสมควรแล้วพี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักดีนะพี่เนาะพี่ๆที่ชอบสายเครื่องรางจัดไปเลยพี่ถ้าชอบเนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยสวยงามจริงๆพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเอาไปเลยพี่เอา300 บาท แหวนพี่รอดเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นลูกอมถักเชือกอย่างเงี้ยพี่สวยงามจริงพี่เก่าๆสวยๆนะพี่เนาะลูกอมถักเชือกเก่าๆโอ้แน่นตึบเลยไม่มีดังอะไรเลยพี่ไม่มีเสียงเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เป็นรายการที่สวยงามอีกหนึ่งรายการนะพี่เนาะเนี่ยเขามีห่วงเรียบร้อยพี่เอาไปห้อยได้เลยพี่ๆเอาไปห้อยได้เลยแบบนี้โอ้โหสวยงามครับพี่เก่ากึกเลยเก่ากึกเลยแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ลูกอมเก่าๆแบบนี้เนาะพี่เนาะเชือกเก่าๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่รายการรองสุดท้ายของคลิป EP 224 หลวงปู่หงพรหมปัญโยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญพรหมบุตรนะพี่น้องสวยงามเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูได้มาบ้านๆแบบนี้เลยสวยงามจริงๆพี่เหรียญพรหมบุตรปี2546สวยๆทองแดงลมดำสวยงามจริงๆพี่รายละเอียดคมชัดไม่ต้องห่วงเลยพี่รายละเอียดคมชัดแบบนี้หลวงปู่หงพรหมปัญโยสวยๆครับพี่นี่เลยเหรียญนั่งเสือใช่ไหมพี่แบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดดีครับพี่รายละเอียดคมชัดดีพรหมบุตรแบบนี้โอ้โหดูด้านหลังยันสวยงามมากครับพี่หลังยันสวยๆเลยแบบนี้พรหมบุตรปี2546แบบนี้ครับพี่ทองแดงลมดำ หลวง ปู่หงพรหมปัญโยแบบนี้เอา400 บาทอย่างนี้เอา400 บาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ตะกรุดนี่เลยพี่ๆท่านใดตามหาตะกรุด5พระองค์เนาะพี่น้องหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่ๆลองดูครับพี่มาพร้อมเชือกเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่เลยตะกรุดเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ได้มาแบบนี้เลยสวยงามมากครับพี่มีลูกขั้นด้วยนะมีตะกรุดลูกขั้นแถมไว้ด้วยพี่ดูความเก่าเป็นไงพี่เก่าบ้านเลยพี่ได้มาอย่างนี้เลยพี่ตัดหัวตัดท้ายตามสไตล์หลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่มีรอยจานนะเดี๋ยวนะน้องหารอยจานก่อน บ้านๆเลยพี่ดูฝุ่นคลึกเลยแบบนี้พี่ได้มาแบบนี้เลย ค้นเจอในเขาเรียกว่าอะไรพี่ในกล่องเครื่องในกล่องไม้เลยพี่อย่างนี้นะพี่น้องสวยงามดีครับพี่ทองแดงเก่าๆมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานนี่พี่มีรอยจานนอกเห็นชัดเจนเลยพี่นี่ดูอย่างนี้เห็นไหมครับพี่เห็นรอยจานไหมเอ่ยสวยงามดีเหมือนกันนะพี่นะสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เนี่ยมีรอยจานนะครับพี่ มีรอยจานมีรอยจานทุกดอกเลยครับพี่อย่างเงี้ยเนี่ยครับพี่มีรอยจานชัดเจนครับพี่ตัดหัวตัดท้ายเรียบร้อยตามเขาเรียกอะไรตามวิธีกรรมของหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะมีรอยจานพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับพี่ในกล้องยังพอเห็นอยู่นะพี่เนาะไม่ต้องลงกล้องก็พอเห็นครับพี่สวยงามดีครับพี่มีลูกขั้นแบบนี้สวยงามดีนี่ครับพี่เนาะตะกรุดหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่มาเป็นชุดแบบนี้เลยน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพันไว้ให้เดี๋ยวน้องพันไว้ให้แบบเนี้ยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะตะกรุด5ดอกมีลูกขั้น4ดอกนะพี่เนาะมีลูกขั้น4ลูกแบบนี้หลวงพ่อเดิมมีเชือกเดิมๆมาให้ถ้าพี่ชอบเอาไป600 บาท อย่างเงี้ยครับพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมตัดหัวตัดท้ายสวยงามครับพี่ตามตำราเลยนะพี่เนาะสวยๆมีจานนอกทุกดอกนะพี่เนาะแบบนี้พร้อมเชือกเลยพี่ตะกรุดพระเจ้า5พระองค์หลวงพ่อเดิมถ้าพี่ชอบเอาไป600 บาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 224 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลย อยากดูรูปเพิ่มเติมเอาเดี๋ยวนะลืมซูมออกให้ดูเนี่ยครับพี่มีรายการประมาณนี้แล้วพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนพี่ทักทายน้องได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไป น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเช้าๆวันอังคารแบบนี้นะครับพี่ขอให้พี่ทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะร่างกายแข็งแรงนะพี่เนาะยังไงก็อย่าลืมทักทายมาหาน้องนะครับพี่ยินดีให้บริการครับพี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ